โ okay, อเคยบะนวย,ย่บอ,อมาแล้วมาแล้วต,ลต้มไมมก่โอ้ยมาแล้วถ้วยย่บกินขาโมเลยนะกินขาโมเลยเลยโตวมากะเบิร์ผ่านไป ไก่ผู้นี่ตะคู่โตไก่ผู้เนี่ยหันบบมากอะไรเฉพาะมันจะขบกินตลอดฮาจุนี่พอโบตายมันกินบ่ไรอยู่ในผัดชุบมาได้เลย10นาทีโตเสียผัดมีต่ตะโตแม่ทั้งหมดมันเลือกเอาแต่ตัวน้อยนะมันจบแบบว่ามันปลาสองดดตัวตัวที่เหมือนไก่แม่แกวแกวบิดเก่งแล้วบิดตะเบลฟูดหัว,ว,วต่างใช่ไหมสองตัวนี่ย nhục nhai sắt pìc bết cây chôn lái phốt chôn lái phốt bộ lửa mất sao bay tô rồi ừ, nhá, nửa, nhưng, nhưng ma à? má ma cưng này ma bọ tằm bưng ma bọ lưng ma bạn โั้ยบังนะโอ้ยอันน้ำมันเมนูไปจักอย่างนี้จุดที่มันมมน,นมันมืดเทนนี่แป้งมายำพ้นจุดที่มาเรียงมาย ก็ล้มนี่แห้งกว่านี่นะไพ่จุดหย่าตายมันกำไ่ขักอ่้เขตหัว ใช่ <laughs> โอ้เต้นสตนนันเลยไพย่ข้ามได้บ่ะไหมจุดมัดเบื้องนะพูขอบเขตชวนอันัยชวนอันยัย trang gian nó, anh này mình là trang gian nha thằng này có dùng máy viết <laughs> hả? dùng hả? bố bảo cho <laughs> nó cắt thôi <laughs> bố bảo cho nó cắt, bố bảo cho nó cắt bố bảo cho nó cắt, ล่มละเชียร์ไก่ไปไล่ชิปโตนกปะวายอยู่น่ะเพราะว่ายำแหลงยำแหลงคนบอก่อยออกมาเนาะก้อยนูตัวมหัศจรแล้ไก่ยังจับอะไรอยู่อ๋ออะไร ดป่าเป็นโบยานเลยของ,อยงอหยานก็แท้โอ้โป่าแห้งขึนแห้งขึนทนผู้ชมแห้งขึ้น่มันต่ลงมานะ้นันชิลงนนน้นี่้ทำไมเงวะ ยิงกับบ่บ่นะสิตัวสิจับมาปีงโบไก่ก็จะอยู่ใช้นี่จับมาปีงปุ๊บปล่ปลามันอ่าอยู่หน้าคือเกาอยู่หน้าคือเกาท่านอยู่ไ้มันมีให้มันจะมีให้เอ้ยคัวไก่มาเนี่ยต้มไก่ คองพามเพิน่นอุปถัมภ์ตัวนึงเนาะหลังจากที่เฮาเฮ็ดพาใหม่ยกย้ายไกลเข้าไปบ้านบ่ไหวศัตรูหลายบ่สาเหตุยั <c oughs> ยงังยก,กไกลมาบ้าน <c oughs> สัตว์ป่ามาทําลายบ่มแม่นที่คนเฮาบ่ <c oughs> ม,มีบ่มีมาแล้วก็เพมาจอกแล้วก็มาบ้าน ไปนักล่ามาแล้วย่งกั้มามาได้มดไปไลายโตเตอประมาณสิบกว่าโตกินแต่น้อยจนแบบแบบมุามหมือนีนี๋ยวตัวนึงมนีโอ้ยขักเลยนี่ใส่บนแจงแบบนีแบบมันบใส่แด้วกี่เนาะ หิดชื่อเห็นว่าไก่ริกินพี่น้องไก่ฟรีกินสำหรับคนปีงคายกับประมาณต 70, 000. 70, 000ัวละเจ็ดสิบพันเจพันกีตาลาดเป็นไก่ล,ล้านเนาะไก่ล,ล้าน คนใหม่มาเนี่ยเมื่อเห็ดขกาไก่อยู่บ้านไม่วิก1ชิกอล์ลัมใช้รถไทยอ้แห่งแรงเดือนสามเดือนสี่นำบกมีนำน้ำน้องกับบกนี่ยวัวแพงไอ้หม น่าไม่หมดท่านี่จูดมุดป่าญ h ท่านนี่ตัวหน่อยไปเมื่อมืกไกลตัวหน่อยเราถ่ายกินเขาเราถ่ายกินเขาต้มไก่พุพพพ่นพุ่นพุ่นกำลังมา อย่าปบนะโอ้ยบ่ต้มอกมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเจีวโอเคอยู่บ้นัวอยู่บ้มาแล้วมาแล้วต้มไก่โอ้ยน่าใช้ถ้วยบ่้ กินข้าโมาลเลยนะกินข้าโมเลยๆวมากะกาลูจีก<อ>ับิดนี่นบริษัทพายบริษัทมีครบสุดเมื่อนาจะได้มาติดจักจันทร์อยแล้วนะ